ให้อยู่8 กิโลนะครับ2มื้อเนาะเป็นกุ้งเล็กๆนี่นะครับ กุ้งลูกกุ้งกำกามนะครับ ก็ เป็นบ่อ นะครับลูกที่ อนุบาลไว้แล้วก็ชำมานะครับ เดือนเศษๆนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับอย่างตอนนี้ตอนเช้าอยู่นะครับตอนเช้ายังไม่สว่างเต็มที่เนาะนะครับยังมืดๆอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ตีน้ำมานู่นอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ ผ่านเฟืองกลับมานะครับ เห็นไกลๆนู่นเนาะนะครับ นู่นนะครับ ก็มาผ่านเฟืองกลับตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็ จะ มีใบตีน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็เป็นเฟืองกลับนะครับยาวเนาะนะครับ มาตรงนี้บ้างนะครับตรงนี้ก็ เป็นมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ที่ผมตีน้ำอยู่เนาะนะครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ผมก็ให้อาหารไปด้วยนะครับ ก็ตีน้ำไปแล้วก็ไป ก็ไม่ได้ตีแรงมากนะครับตีแค่พอน้ำหมุนเนาะน้ำวนนะครับ ตรงนู้นนะครับไกลๆนู้นเป็นเฟืองกลับนะครับแล้วก็ ไปตีตรงปลายฝั่งนู้นอีกประมาณสัก12 ใบนะครับ อันนี้ผมก็เดินให้อาหารไปด้วยนะครับ ก็เดินหว่านอาหารไปด้วย ตอนเช้าๆนะครับ 6:30 นิดๆนะครับ อันนี้เป็นกุ้งชำนะครับเป็นกุ้งกำกำชำตัวเล็กๆนะครับ ก็เกือบจะ2 เดือนแล้วนะครับ นี่ก็เกือบจะ2 เดือนแล้วนะครับ ก็เห็นตัวชัดแล้วนะครับเห็นตัวชัดแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สิ้นสุดตรงให้อาหารตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมายกยอนี้ให้ เพื่อนๆดูอีกนิดนึงนะครับว่าเขาเข้ายอไหมนะครับเมื่อกี้ก็เดินให้อาหารไปแล้วเนาะตรงนี้นะครับ มาดูนะครับว่าเขา ตัวกุ้งกำกามเล็กๆครับเขาจะเข้ายอไหมนะครับ เดี๋ยวให้เห็นดูตัวแป๊บหนึ่งนะครับ พื้นที่ก็เป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่ก็เป็นแบบนี้ ผมเบรกอาหารไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวยกยอให้ดูนะครับ เสียงอิดอาร์ตอิดอาร์ตนั่นเสียงเฟืองกลับนะครับอาจจะน็อตหลวมบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เพิ่งให้อาหารก็เขาก็ยังไม่เข้ายอมานะครับเพราะว่าเขากินอาหารข้างนอกอยู่เนาะยังไม่เข้ามากินในยอนะครับ ก็ เข้ามาประมาณนี้นะครับให้เห็นเนาะเนี่ยนะครับ นี่ก็จะ2 เดือนนะครับขาดนิดหน่อยจะ2 เดือนเนาะประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ตัวก็เขียวเขียวหรือตัวสีตามน้ำนะครับน้ำ ไม่ขาวนะครับน้ำอันนี้บ่อสีเขียวปกติเนาะนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ